ไอ้ดึงหอก
ຈົ່ງບັດເກີດໄວ້ໃຫ້ອ້າຍເດີ້
ມາຄຸ້ມກັນ ມາຄຸ້ມກັນ ມາຄຸ້ມກັນ.
โอเค
ເຝົ້າໄວ້ໃຫ້ເດີ້
ของอยู่ไหน
ຊິລົງໄປເອົາ
ของ ของ ของ
ໂອ້ຍ ເອົາລະ ຊິແກງ.
ຫາແມ່ງບໍ່ວ່າ
เก็บให้หมด เก็บให้หมด
ສະໂມກໄວ້ເລື້ອຍໆ
เก็บให้หมดครับ เก็บให้หมดครับ
ห่วย อุ้ย ตาย
ໄປກັບໂອ້ໂຫ ແລ່ນມາ. ມຶງເອົາບໍ່?
ຢ່າໃຫ້ມັນມາເອົານະ ບໍ່ຊັ້ນອ້າຍລົງມາຕີເປົ່າ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ເອົາດອກ.
ເຈົ້າວ່າໃຜນີ້ ບໍດີກາດສອງຄົນນະ
ຫັ້ນເກັບຂອງບໍ່ຂຶ້ນ ເຝົ້າຢູ່ນະ ກຶກອັກກຶກອັກຢູ່.
ລະດັບບໍດີກາດຕີນຜີ ມັນຊິມາເອົາໄດ້ຈັ່ງໃດ?
ໄດ້ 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 ອ້າຍກຳລັງລົງໄປ.
ຈົບແລ້ວບໍ່ນີ້ ເຮົາຄືມີຫົກວະ?
ຍັງ ຍັງ ຍັງມັນເນຍ ແຕ່ອ້າຍຕ້ອງເອົາຂອງກ່ອນ. ເອີ ປ່ວຍແລ້ວ ກູຊິຕາຍ. ບັກຫ່ານີ້ ເສືອກມາຍິງກູອີກ.
Marked a location.
ຄົນບັກຫຼາຍມັນກໍບໍ່ຍິງ.
ກົດເອົາເລີຍ
ເຊີນມັນແລ້ວ. ໄປວະ ວ້າຍ.
ໝົດຍັງ?
ໂອ້ ຕຶກຜີບ້າຜີບໍນັ້ນອີກແລ້ວ.
ບັກຫ່ານີ້ແມ່ງບໍ່ເຮັດເຫ້ຍອີ່ຫຍັງເລີຍເດີ້ ຂ້ອຍຊິບອກໃຫ້.
ເອີ
ເລື່ອງມັນເປັນແມ່ມັນຫຍັງກະຢູ່ນີ້.
ມັນບໍ່ເອົາຫຍັງເລີຍອະ.
ນີ້ ຄົນจ๋า
<laughs>
ຄົນจ๋า ເອີ
ເອີ ນິດດຽວ ເນີ້ຍ ສວຍ ຜີ ຜີ
ຄົນจ๋າ.
ເອົາມັນກ່ອນ ມາໃສ່ມັນ ມາໃສ່ມັນ ນີ້ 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 ເອົ້າ ໝູຊຸບແລ້ວ. ຕາມັນຄືເຫຼືອສີ່ຄົນວະ?
ມັນໄດ້ ກູຊິເຮັດແມ່ງເບິ່ງວ່າຕິ.
<laughs> ກູຊິເຮັດໃຫ້ມຶງເບິ່ງ.
ໂອ້ຍ 120 ເຟຣມ ມັນຄືຮ້ອນຕາຍຫ່າມັນແທ້ວະ.
ອ້າຍປິດແລ້ວເດ້ ອອບ ອ້າຍປິດແລ້ວເດ້ ອ້າຍບໍ່ໄດ້
ບໍ່ໄຫວແລ້ວວະ.
ມັນກະຕຸກເສຍເວລາ
ໄປແລ້ວ
ຫົວຮ້ອນ.
ອ່າຮາ ລົງໄຫນເນຍ?
ກະເປົາສາມກໍບໍ່ມີເລີຍ.
ອອກປະຕູໃດນີ້? ພວກເຈົ້າພາກັນອອກປະຕູໃດ?
ໄປອອກປະຕູໂຂງ ນີ້ປະຕູໂຂງ
ປະຕູໃດກໍໄດ້
ໄປປະຕູວັດເລີຍ. ຂອງດີກວ່າ ພໍ່ໜຸ່ມ.
ແລ້ວປະຕູນີ້ກໍໄດ້ປະ ມັນໝົດແລ້ວ ເຊື່ອແຄ່ຫົວ.
ໂອລີເຊດ ໄມ່ມີກະສຸນ.
ໂອ້ ຈານອອບ ອັບຮອດເວລ 7 ແລ້ວບໍ່ນີ້ຄັບ? ໂອ້
ตังค์มันเหลือบ่
แสดงว่าโตต้องเติมไปฮอดลิมิตเลยตินี่แม่นบ่
บ่แล้ว พอแล้ว
สอง
เอาไปเอาปืนอื่นดีกว่า
บ่ สองท้ายเลยแม่นบ่ เติมฮอดสองท้ายเลยแม่นบ่
บ่ ข้อยก็ได้อันนี้เด้ สามท้ายนี่
บ่ 6,000 นะ โตเติมไปสองท้ายแม่นบ่ 6,000 UC
บ่ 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 บ่
โอ้ มีใครก็ไม่รู้พี่บ่าว
บ่
ลงตรงนั้นนะพี่บ่าว
หกเด้
รัดเลยกัน
M4 ก่อนนะจ๊ะ ใจเย็นนะจ๊ะ
M4
มีเหรียญเหลือถิ่มไว้ให้อ้ายเด้อเนาะ
บ่เหลือปานใดวะ อ้าว เหลือ 5 บาท
M4 5 บาทก็เอา 5 บาท 10 บาท
Watch out!
เอ๊ะ เอ้า ทำไมมันแหลกจังอะ
โอ้ย ไปละมากนี่ กูไปปั๊มยาเหรียญอยู่
ว้าว มาจากทุกทางเลย
Watch out!
โอเค โอเค โอเค
ไปพี่บ่าว
มันยิงมันไหม
ยิงทางไหนล่ะจารย์
มันอยู่ได้วะ
ไปบ่ฮู้ว่ายิงทางใดดี โอ้ มันก็แหลกเกินพ่อหนุ่ม
บ่เห็นมัน
แม่งมาอยู่ไสแน่
โอ้ หนักกว่าเก่าอีก อับยา
เพื่อนตรงไหนอะ ไม่เห็น เออ ไป ออกมา เป็นได้วะ
บ่เห็น ขวาก็มีเด้ เสาสูงก็มีเด้ มึงหัน
นี่เด้ อยู่ข้างล่าง ออฟ อยู่เสา อยู่เสา
ไม่บอก ฉันไปแล้วนะ ไม่บอก ชุบ
ใช่วะ
ตรงนี้แหละ โอ้ อยู่ทางดาดเขาสูง
ออฟอยู่เสาเด้อ ยายมาเด้อ ยายบอกเมื่อกี้เด้อ
ไปเลยจารย์ ล็อกกาด ต่อไป
โอ้โห แม่ง
โอ้โห ฉิบหายแล้ว เบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 เพื่อน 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 กลับมาก่อนเพื่อน
เจ็บคิงนิดหน่อยแล้ว โอ้โห มึงใครเนี่ย ไปสวรรค์แล้ว
Watch out!
ลงไปยำหม่องศพอ้ายนะครับ หม่องเบอร์ 4 อยู่นะ เอ้ย อ้น
อันตรงเขาใหญ่นี่แหม หลังข่อยนี่
อ้ายสิลงไปยำมันก่อน อ้ายแค้นจัดเลยว่า
Watch out!
เล่นยาไม่มี แต่ไม่มีนะจ๊ะ
มีอีกเด้
แม่น
โอ้ กูงึดหลาย คิดว่าเจ้าของถือปืน กูงึดหลาย ดึงนะ
โอ้
เบอร์ 4 ดึงหน่อยเพื่อน อ้น อ้น ดึงอ้ายหน่อย ออฟ ได้บ่
ไอ้ออฟไป
โอ้ย อยู่ไกลเสาบ่
ข่อยนี่ละ แต่ว่าอย่าเพิ่ง
สิทันบ่
มันเป็นตาทัน
เบอร์ 4 มาแล้ว เบอร์ 4 มาแล้ว เบอร์ 4 มาแล้ว
เอาเบอร์ 4
14 วิ
ดึงหน่อยเพื่อน
ดึงหน่อย ดึงหน่อยเพื่อน จึ๊บ
I'm recalling a teammate.
ปั๊บ โป๊ะ จึ๊บ พับ แพบ โป๊ะ
Thanks.
โอ้โห ขอบคุณครับ
รอดทำไม รอดได้ยังไงเนี่ย ปืนข่อยเอามาถิ่มไว้นี่
มึงเฮ็ดกูเจ็บแสบอีหลีบักห่า
แก่บ่ล่ะ
แล้วเบอร์ 4 จะทันวงไหมนะเพื่อน
<laughs> รอหมู่ไปตาย
มีกระเบนเลยครับ เบอร์ 4 นั่น บ่น่าทันนั่นน่ะผมว่า
บ่มีเหี้ยหยังเลยชีวิตข่อย เฮ้ย อย่างน้อยก็มีจักรยานมาคันหนึ่ง ชะ ปิ้ง มาแล้วจ้า แงนๆ เฮ้ย บ่มีรถว่ะ บ่มีกระเบนว่ะ ทีมต้องการแทงค์ พวกมึงก็แย่งกันฟาร์ม โชว์หญิงโชว์ยา โชว์แบงก์กาโม่ พวกมึงแม่งน่ารำคาญ
ฟัง
ตัวเข้ามา
กระเบนเด้อ ล่าง
อ้ายไปนำหน่อยสิ
เอา
อ้ายคือจนแท้ อ้ายบ่มีหยังเลยน้อง ไปได้วะ
I'm out.
ตัวอยู่ไส
Need ammo.
อย่างน้อยก็มีจักรยานเป็นของเจ้าของอะคันหนึ่ง
เฮ้ย โอ้โห
ไม่ใช่
ข่วยเอ้ย กูตกใจ
ว้าย
เรียบร้อย
มึงต้องสู่แกนลาย
นักปั่นเฮา
โอ้โห นักปั่น แม่งค่ารีบ
ค่ารีบ
เอานี่บ่ จะเอาเลย
ไหนอยู่เด้
มันมีตัวอยู่เทิงนี้นำเด้
ขึ้นไปเบิ่งนำหมู่นี่บ่
เล่นนี่บ่
โอ้ย ทางหน้ามีโต มีทางนั้น อ๋อ อ๋อ เห็นบ่ อุ้ย นี่แหละ นี่แหละ เมื่อวานนี้อ้ายตายย้อนจังซี่แหละ กระเบนทับหัว นี่ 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 นี่
Marked a location.
จะเบิ่งขวาไว้เด้อ
ได้
เฮ็ดหยังอะเธอ
ໂຕມີສະໂຄບເຫຼືອບໍ່?
ບໍ່ ມີແຕ່ສາມ.
ເອີຍ ມັນມາວ່າອອບ.
Marked a location.
ອ້າຍວ່າເຮົາຕ້ອງຫາໝ່ອງຫຼິ້ນດີໆອະ ໝ່ອງນີ້ເຮົາຕາຍຄັກ. ເອົາມັນເລີຍໃຊ່ປະ?
ຍິງມາເລີຍ.
ເຂົ້າບ້ານນີ້ບໍ່ລະນີ້?
ເອີ ນະ ສົບຂ້ອຍ
ບ້ານນີ້ ຈັກກະຍານ. ໂດດ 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 ໂດດ.
ມີຕົວໜຶ່ງມັນຍິງຂ້ອຍຢູ່ເນີ້ຍ. ແຜນຫຍັງຂອງເຈົ້ານີ້ຄັບ? ວ້າຍ ເກືອບນະ.
Watch out!
ນີ້ ໃຜນະ?
Watch out!
ໄກມີເດ້.
ຢູ່ນີ້ສອງໂຕເດີ້ອອບ ບ້ານທີ່ໂຕຍິງລົ້ມເນີ້ຍ ມີສອງ.
ເອົາ ເຂົາຄືບໍ່ເອົາ?
ບໍ່ ລໍໂຕໄກກ່ອນ.
ໂອ້ຍ ເຫຼືອ.
ໂອ້ຍ ຍັກຕຸ້ຍ.
ຢູ່ໃສອະ?
ມັນເຫຼືອບ້ານທີ່ໂຕຍິງເມື່ອກີ້ອະ ມາດຶງອ້າຍກ່ອນ. ບ້ານທີ່ອອບຍິງເມື່ອກີ້ອະ ມີສອງໂຕ ຊຸດພາງໂຕໜຶ່ງເນາະ. ມາໄດ້ບໍ່?
ກຳລັງທຳງານຢູ່ນີ້ຄັບ.
ບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ໂຫ ໂຕປີນອອກໄປ ຕາຍ.
ເຮົາຊິໂຊແອັກເດ້ ແອັກໜຶ່ງດອກ.
อยู่ไหน
อยู่ฝั่งเพื่อนเลย อยู่ฝั่งเบอร์ 3 เนี่ย ตัวเดียว ตัวเดียว เอ้ย สองตัว สองตัว เนี่ย มันอยู่ด้วยกันนี่แหละ สองตัว มันดึงกันเสร็จแล้วเพื่อน
อ๋อ นู่น นู่น เห็นไหม
Watch out!
ไม่ ผมดึงกันอยู่ครับ ออฟ หนึ่งเลย หนึ่งนะออฟ
นอนแล้ว นอนแล้วตัวนั้น
ออกมาเลยออฟ
ການຕາຍຂອງໄອ້ອອບ ມັນຕ້ອງມີກຽດສະເໝີ.
อยู่ไหน อยู่ไหนบ้างวะมัน
ແຊແລ້
โอ้ย เกินไป
ບໍ່ຕ້ອງເຮັດຫຍັງເລີຍຊີວິດ.
ฆ่าด้วยระเบิดเลย
ບໍ່ເຮັດຫຍັງກໍໄດ້ທີໜຶ່ງ.
ฆ่าด้วยระเบิด ແສດງວ່າເບີ 1 ນີ້ຫູຟັງກາກຕິຊັ້ນນະ.
ຜູ້ໃດວະ? ໃຜເບີ 1 ກໍບໍ່ຮູ້.
ນັກ